วัสดีครับวันนี้เจอกันแล้วนะครับ ห่างกัน ตอนนี้จะเล่นเกม จะเล่นเกมเกี่ยวกับ Roblox นะใช่ Roblox ตอนนี้เกมเรื่องนี้ ก็จะเล่นอยู่ในขณะเล่นเกมนี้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  เกมนี้เป็นเกมหาตังค์ของเราทำอยู่เราซื้อเกมไหมครับอาจจะทั้งนี้ อ่านี่คือเพื่อนน้องชื่อหนึ่งหนึ่งเนี่ย อ่า แล้วก็นี่ที่เล่นเกม ผมคิดว่า จะสร้าง เล่นแบบนี้ดีกว่า เล่นเกมที่สนุกนะ เกมไดโนเสาร์ สไปโนซอรัสที่ เออสนุกเลยตอนนี้ จุด จุด จุด
กี่โมงกี่โมงกี่โมงเรียน
ฮะ
กี่โมงอ่ะ เนี่ย
วันนี้เหรอ ศูศูนย์เจ็ดศูนย์หก เออ เล่นเกมต่อ เออ ตอนหนึ่งนาทีแล้ว เอ๊ะเปลี่ยนไทยให้แล้วก็มีด็อกเตอร์อืมไม่ใช่ใช่ เอาไว้ไม่ใช่ ก็คือนี่คือภาษาสิ่งนี้โอ้ภาคไทย อืม ไทยแลนด์โซลัสเล็ก ซินจิ แล้วมีเจ้าตัวนี้ นี่คือแรปเตอร์ นี่คือ kano ที่ดาบมันเบี้ยว และนี่ก็จะแรปเตอร์คือแรปเตอร์แต่ว่าไม่ใช่ นี่ก็คือ kano มั้งแล้วที่ นี่ติก้าใช่ไหม นี่จะไปโนซอรัส ต้องไทรเซราทอปส์ อันนี้ โฮโซโซโฮรู้สึกจะก็คือจระเข้ยักษ์ ไดโนเสาร์คอยาว แล้วก็ตัวสุดท้าย ถ้าใครเคยดูหนัง Jurassic Park เขาจะรู้กันว่ามันคือตัวอะไร ฉลามลูกเล็ก บ้านของไอ้นี่ อ๋ออ๋อ What? โอ้โห นะ เน เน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  เน แล้วเรื่องราวต่อก็คือไปทีทีเล็กไม่ใช่จระเข้ที่เป็นคนดูมา จระเข้กับโรนัสเล็ก สีขาว เออ ไม่รู้ ไม่ ไม่ โง่เลย ที่เด็กที่ เรียนศึกษาเกี่ยวกับทางนั้น นะ เดี๋ยว เดี๋ยวสุดท้ายกัน แต่เราจะทำอย่างไร ก็คือเป็นสุดท้ายของการที่ผู้โดยสารมาใน นี้ เออ เออ แล้ว คนร้ายกับตัว คนมาเล่นกัน ที่ และสิ่งที่มันจะไปให้มาที่นี้ ก็ถึง ถ้ามาถ้าทำ ถ้าไอ้ถ้าถ้าถ้ามาให้ฉันฮะ ถ้าก็ไม่ได้ตาม ลูกหลงบอล ใช่เรื่องไม่ใช่เลย โอ้เสียงมากเลย อืม โอ้ทำอะไรเกมนี้ อืม อะไร เออจริง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โครงกระดูก โครงกระดูกไทย โอเค เราไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า เออตอนนี้ก็กัดตอนนี้มันเราพักแค่นี้แหละ คราวนี้เราจะไปทำการบ้านก่อน โอเคอันเนี้ยผมขอแนะนำอะไรอย่างหนึ่งแอปเนี่ยเป็นแอปดูหนังที่ดีมาก แล้วอะดูแล้วอะมันเป็นภาษาไทยหมดเลย แล้วไม่ข้ามโฆษณา แต่ถ้าดูไปเรื่อยๆมันจะมีโฆษณาขึ้นมานะ มาถึงขึ้นมาตอนระหว่างดูนะ ดูก่อนจะดูเนี่ยเชื่อกันดู แล้วนั่นน่ะดีมากแทบ ไม่ต้องเสียตังอะไรเลย ดูหนัง ดูซีรีส์ดูได้ทุกอย่าง โอเคครับโอเคที่แค่นี้แหละบาย